เรามาดูใน ตัวอย่าง ที่ 1 กันนะมีทั้ง 5 ตัวอย่างในเรื่องของอนุกรมสัมพันธ์นะครับ เพื่อ นำเสนอแนวคิดเวลาที่ท่านไปทำข้อสอบจริงๆเนี่ยจะได้สามารถที่จะทำได้นะครับ ว่าเจอในติวที่กับบวิชาการแล้วก็มาเจอติวที่ ในข้อสอบจริงๆ เราจะได้ทำได้นะครับ ชุดที่1นะครับ ให้มานะครับเป็นเลข ชุด มี กล่องสี่เหลี่ยมอยู่3อันนะครับจะเป็นเลขชุดอย่างนี้ แล้วกล่องหนึ่งเนี่ยแบ่งเป็น4อันนะครับ มีเลข3เลข2เลข6เลข9นะ เลข2เลข4เลข8นี่คือคำถาม คือเลขอะไร ชุด ที่3มี5มี3มี15มี20นะครับ กอไก่ถามว่าตอบว่า10นะขอไข่12คอควาย14งองู15นี่คือเลขที่เขาหานะครับเลขชุด สิ่งแรกที่เราต้องดูคือ ชุดตัวนี้ กับตัวนี้ จะได้ตรงกับ ชุดสุดท้ายนะ ของเรียกว่าสิ่งที่เขาหาอะไรมันมาอย่างไง9กับ20 9กับ20มาอย่างไง อนุกรมสัมพันธ์บางคนหาคำตอบได้แล้วนะครับ มาจากตัวนี้บวกกันหรือไม่3บวก6เท่ากับ9เพราะนั้น ลองเช็คตัวนี้ดิ5กับ15โอเคครับบวกกันเท่ากับ20เพราะฉะนั้น คำตอบของเราคือเอา2กับ8บวกกันคำตอบของเราคือ10นะครับข้อไหนครับตอบ10ข้อกอไก่เนี่ย ตัวอย่างอนุกรมสัมพันธ์ ในหัวข้อ ที่1นะเป็นการหาความสัมพันธ์อย่างนี้ หลายคนจะมองว่าการหาตารางอย่างนี้ง่ายกว่าการหาแบบอนุกรมแบบ ทั่วไปนะทั้ง7รูปแบบเพราะว่าเป็นการหาความสัมพันธ์ที่อยู่ภายในนั่นเองนะครับ ถัดมาครับจะเป็น วิธีที่ตัวอย่างที่2นะครับ ให้ตารางมานะครับให้ตารางมา ให้ตารางมาอย่างนี้นะครับ แล้วให้เลข2นะครับเลข10เลข5เลข7คำถาม คือเลขอะไรอันนี้เรียกก็เลข3เลข4นะครับเลข8เลข2นะ กอไก่ ตอบ18ขอไข่20ควาควาย21แล้วก็งองู23 การหาความสัมพันธ์นะของเลข ชุดนะครับ เขาหาชุดตรงกลาง นะครับเขาหาชุดตรงกลางเวลาหาอนุกรมสัมพันธ์แบบที่เป็นตารางอย่างเงี้ย ให้มองไปทางนี้นะครับเลขความสัมพันธ์ ไม่ใช่นะครับความสัมพันธ์ของเขาเนี่ยให้มอง ด้านลง และมองไปที่ด้าน ข้างนะครับมองไปที่ด้านข้าง ถ้ามองไปที่ด้านข้างนะ ดู7ตรงกลางนะ แล้วก็ดู3แต่ถ้าเรามอง ด้านลงเนี่ยก็ดู7ดู10กับดู8นะครับ ทีนี้ประเด็นมันอยู่ที่ว่า เรามอง ชุด ต้องมองลงนะครับตามตัวอย่างนี้ มองลงแล้วต้องมองเขาหาตัวที่อยู่ตรงกลางเราต้องหาความสัมพันธ์ที่อยู่ตรงกลางเนี่ย เหมือนกัน เหมือนกันเห็นหรือยังครับคำตอบ เห็นหรือยังครับคำตอบ10เนี่ยมาจากไหนระหว่างเลข2ตัวนี้กับ8เนี่ยมาจากไหนระหว่างเลข2ตัวนี้เท่านั้นเองเพราะนั้นเลขตรงกลางก็ต้องมีวิธีการหาที่เหมือนกันนะครับ10เนี่ยมาจาก2คูณ5ใช่ไหมครับแล้วดูพจน์ นะสุดท้ายช่องที่3ตารางนี้8เนี่ยมาจาก2คูณ4อ๋อใช่แล้วเพราะนั้นคำตอบของเราคือ7คูณด้วย3 7คูณ3เท่ากับ21ข้อนี้ตอบข้อคอควายครับเห็นไหมครับ เป็นการหาความสัมพันธ์ของอนุกรมสัมพันธ์นะครับชื่อเขา นะครับในตัวอย่างที่2นะครับในตัวอย่างที่2นะครับ ถัดมานะครับตัวอย่างที่3นะครับโจทย์ให้มาอย่างนี้ครับ นะ3ตัวจะไปแบบ เร็วๆนะครับ2 4 8 6 12 24คำตอบ36แล้วก็72กอไก่9ขอไข่15คอควาย16งองู18ถามตัวที่อยู่มุมบน นะ ดูว่าเป็นการหาลักษณะ แบบนี้หรือแบบนี้นะครับความสัมพันธ์นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นการหา ลง เป็นการหาในรูปแบบ ลงนะ ไม่ใช่รูปแบบขนาน เป็นการหาในรูปแบบลง สิ่งที่เขาหาคือตัวนี้นะเพราะฉะนั้นเราหาต้องหาตัวนี้2กับ6มาจากไหน 2 กับ 6 มาจากไหน นะครับวิธีคิดนี่คิดได้2อย่างนะครับคือ ตัวนี้2คูณ2เท่ากับ4 4คูณ2เท่ากับ8อันนี้คูณ2 6ลองคูณ2ดิ6คูณ2เป็น12 12คูณ2อีกเป็น24ถูกต้อง นะครับ ตัวนี้36คูณ2เท่ากับ72ถูกต้องเพราะนั้น อะไรวิธีหนึ่งอะไรคูณกันแล้วได้36ก็คือ18คูณ2 18 2เป็น36หรือวิธีการหนึ่งก็คือเอา36หาร2เท่ากับ18เหมือนกันเพราะนั้นข้อนี้ตอบข้อ งองูครับ ในตัวอย่างที่3นะครับ เป็นการหาอนุกรมสัมพันธ์ในอีกรูปแบบหนึ่งเขาจะให้ตารางมาอย่างนี้นะครับเวลาเจอข้อสอบ ง่ายๆครับก็หาคำนวณ ช่องนะสิ่งในสิ่งที่เขา หามาให้นี่ได้เลยนะครับ อีก ตัวอย่างหนึ่งนะครับก็ให้เลขชุดมาอย่างนี้นะครับ4ชุด4ช่องไอ้ตรงนี้3นะครับ1อันนี้คือตัวที่เขาหานะครับแล้วก็14 2 3 10 3 2 10 4 6 20ก1ข5ค6ง7คำตอบ สิ่งที่เขาหาคือชุดตรงนี้ ชุดตรงนี้นะครับ การที่เราจะหาชุดตรงนี้ได้เราต้องดูองค์ประกอบ3ชุดที่เหลือ ว่าเขามายังไงนะครับว่าเขามายังไงนี่10 10เหมือนกันเลยตรงนี้10 10เหมือนกัน และเลขตรงนี้ก็เหมือนกันอีกแต่สลับที่กันอยู่2 3แล้วก็10 3 2แล้วก็10ต้องเกิดอะไรขึ้นแน่นอนแล้วก็ตรงนี้เป็น20มี4กับ6ตรงนี้นะครับเอา2ชุดแรก บวกกัน แล้วคูณด้วย2นะครับ ตัวนี้เป็น ตัวนี้นะครับก็คือ2บวก3เท่ากับ5แล้วเอา5เนี่ยคูณ2เท่ากับ10ตัวนี้เหมือนกัน3บวก2เป็น5 5คูณ2เท่ากับ10 4บวก6เป็น10คูณ2 10คูณ2เท่ากับ20เพราะฉะนั้น คำตอบของเราก็คืออะไรคูณกันแล้วได้14บวกกับตัวนี้ก่อนแล้วได้14 14นี่มันต้องมาจาก7คูณด้วย2ใช่ไหมครับ7คูณด้วย2ทีนี้โจทย์มันมีอยู่แล้ว1อะไรไปบวกกับ1แล้วได้7ก็คือ6 6บวก1เท่ากับ7เมื่อ7คูณ2เท่ากับ14เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อคอควาย ตอบ6นะครับ เป็นอนุกรมใน แบบที่4นะครับแบบที่4มาดูอีก ข้อหนึ่งนะครับมาดูอีกข้อหนึ่ง ให้มา4ตารางเหมือนกัน ให้มา4ตารางเหมือนกันนะครับ ปุ๊บปุ๊บมาวาด1 2 3 4 1 5 3 3 10 5 4นี่คือคำถาม นะกอไก่18ขอไข่20คอควาย21งองู25นะครับ สิ่งที่หาคือพจน์ช่องสุดท้ายคือตัวนี้สิ่งที่หา2 1 2 3 4 1 5 3 3 10 5 4แล้วก็ คืออะไรนะครับ เราต้องดู ชุดมองแบบนี้เหมือนเดิมนะครับ ดู3มายังไงดู5มายังไง ดู10มายังไงนะครับ1บวก2เท่ากับ3 4บวก1เท่ากับ5แต่3บวก3ไม่เท่ากับ10เพราะฉะนั้น จึงไม่ใช่การบวกกันในข้อนี้ บวกกันนี่ผิดนะครับ ถ้ามันเป็นบวกกันไอ้ตรงนี้ต้องเป็น6นะครับ มันจะไม่ใช่10ตรงนี้ถึงจะตอบคำถามว่าเป็น9แต่ตรงนี้ไม่ใช่การบวกกันหาใหม่นะครับหาใหม่ คูณกัน ลอง คูณกัน1คูณ2ได้2ก็ไม่ได้3อยู่ดีคูณกัน แล้วบวก1ลองดู คูณกันแล้วบวก1 1คูณ2ได้2บวก1เป็น3มาแล้ว4คูณ1ได้4บวก1เป็น5เรามาดูตัวนี้ดิคูณกันแล้วบวก1เท่ากับ10ไหม3คูณ3เป็น9บวก1เท่ากับ10ครับเพราะฉะนั้นคำตอบของเราคือเอา5คูณ4บวก1